ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีค่ะ หลังทายาทหมื่นล้านคนดังค่ะ เตรียมจูงมือลูกสาวเข้าพิธีวิวาห์สวมชุดเจ้าสาวอีกครั้งหลังเลื่อนมานานกว่า สี่ ปีค่ะ เรียกได้ว่าเข้าพิธีมงคลสมรสไปตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ หรือ สี่ ปีที่แล้วนั่นเองสำหรับคู่ของคุณลีนาตาลีค่ะ และก็คุณฟลุคเกริกพลค่ะ โดยในวันนั้นค่ะทั้งคู่ก็ได้มีการกำหนดฤกษ์จัดงานฉลองมงคลสมรสนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์ค่ะ ตอนนั้นที่มีโรคระบาดอย่างโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ ทำให้ต้องเลื่อนงานออกไปอย่างไม่มีกำหนด จนกระทั่งค่ะเวลาผ่านมานานถึง สี่ ปี ทั้งคู่ก็ยังไม่ได้มีการจัดพิธีฉลองมงคลสมรสค่ะซึ่งจนตอนนี้ค่ะทางด้านคุณนาตาลีค่ะ แล้วก็คุณฟลุคเกริกพลก็ได้มีลูกสาวที่น่ารักอย่างน้องนาตาชาในวัยสองขวบกว่าๆค่ะ มาเป็นโซ่ทองคล้องใจให้กับทั้งคู่แล้วด้วยค่ะ ล่าสุดค่ะทางด้านคุณนาตาลีได้ออกมาโพสต์รูปภาพสวมชุดแต่งงานอีกครั้งหนึ่งค่ะ พร้อมได้มีการระบุแคปชั่นเอาไว้ค่ะว่า จากภาพสุดท้ายที่โพสต์เอาไว้เกือบ สี่ ปีที่แล้ว ในที่สุดเวลาที่เหมาะสมก็มาถึงแล้วค่ะ เลื่อนมาหลายปีเพราะโควิดกำลังจะได้จัดงานฉลองแต่งงานแล้วนะคะ กลับมาสู่โหมด feel เจ้าสาวงานนี้ค่ะก็มีทางด้านเพื่อนๆร่วมวงการบันเทิงแห่เข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างมากมายเลยค่ะ พร้อมกับรอไปงานกันเพียบเลย และแฟนๆต่างก็คาดหวังกันเพียบเลยค่ะ ว่างานจะต้องยิ่งใหญ่สมฐานะและสมการรอคอยที่รอมานานกว่า สี่ ปีอย่างแน่นอนค่ะและสุดท้ายค่ะทางเราทีมข่าวไทยนิวบันเทิงนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณนาตาลีและก็คุณฟลุคเกริกพลในครั้งนี้ด้วยค่ะ